ขบวนด่วนพิเศษที่ 40 นะครับ ออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษดีเซลรางนะครับที่ 40 ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ นี่นะครับผ่านเครื่องกั้นนะครับทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ 40 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ